สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็เราอยู่กับหมวดเพลงจากซีรีส์ เฟท กันอยู่นะครับครั้งนี้เนี่ยผมก็จะมากับ โอ พี จาก เฟท ภาค Fate Stay Night Unlimited Blade Works ภาค ที วี ซีรีส์นะครับโดย โอ พี ที่ผมเอามาเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของทางซีซั่นที่สองนะครับกับ โอ พี ที่มีชื่อว่า Brave Child โดยคุณเอเมะ ซึ่งตัวเพลงนี้นะครับก็จะมีจังหวะดนตรีที่ค่อนข้าง หนักแน่นนะครับตัวเพลงไม่ได้เร็วมากจนเกินไปตัวเครื่องดนตรีหนักแน่นเน้น Impact ส่วนเสียงคุณเอเมะเนี่ยก็จะเป็นเสียงที่ร้องออกมาแล้วมันมี ความดังของเสียงเนี่ยพอๆกันกับเครื่องดนตรีหรือว่าจังหวะของเพลงนะครับทำให้ตัวเพลงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความกลมกลืนกันอยู่พอสมควรนะครับผมใครสนใจก็ไปลองฟังกันได้นะครับกับเพลง Brave Child แล้วก็ขอฝาก Fate Stay Night Unlimited Blade Works กันไว้ด้วยนะครับผมครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำเพลงอะไรจาก เฟท ภาคไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ